ฟุตบอลสัปดาห์นี้นี่ก็น่าสนใจอยู่ที่คู่บิ๊กแมตช์แหละครับวันเสาร์แมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลในช่วง 1 ทุ่ม 45 นะครับผมก็ขอวิเคราะห์วิจารณ์ในสัปดาห์นี้2คู่นะครับคู่แรกก็ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแหละครับแมนยูต้องบอกว่านัดล่าสุดนี่ แบ่ง1แต้มมาได้จากเชลซีนี่ถือว่า ปาฏิหาริย์มากครับตามหลังอยู่3ลูกแต่ว่ายิงทีเดียวครึ่งหลังครับแบ่งแต้มมาได้1คะแนนส่วนลิเวอร์พูลก็ ทำได้แค่เสมอครับกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเสมอมาด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ ดูทรงแล้วต้องบอกว่าแมนยู น่าจะได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ครับเล่นในบ้าน คู่นี้ผมว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ครับ สกอร์น่าจะอยู่สัก2-1ครับวันอาทิตย์ก็ขอฝากคู่เอแซดอักมากับเอ็กเซลซิเออร์นะครับ เป็น2ทีมที่ต้องบอกว่าต้องการ3คะแนนทั้งคู่ครับเอแซดทีมอันดับ2ของตารางครับล่าสุดก็เอาชนะเดนฮาร์กมาได้ 6-0 ส่วนเอ็กเซลซิเออร์ก็เอาชนะเวนโลมาได้ 3-1 นะครับเล่นในบ้าน ต้องบอกว่า ต้องการแต้มทั้งคู่ครับเอแซดอักมาต้องการแต้มเพื่อจะคว้าแชมป์ ส่วนเอ็กเซลเออร์นั้นต้องการแต้มที่จะหนีตกชั้นต่อไปครับคู่นี้แข่งกันในเวลาเที่ยงคืน 40 นาทีนะครับก็ติดตามกันได้ครับถ่ายทอดสดทางช่อง GOALTV ด้วยครับ ก็คู่นี้ต้องบอกว่า ตามหน้าเสือนี่เอแซเหนือกว่าพอสมควรครับแล้วก็นัดนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับถ้าเกิดว่าฟอร์มยังเล่นแบบกลางสัปดาห์อยู่เล่นด้วยความกระหายในชัยชนะครับ คู่นี้เอแซดอักมาน่าจะเปิดบ้านถล่มเอ็กเซลซิเออร์ไปได้ตามคาดครับ สกอร์น่าจะอยู่ที่ประมาณ3หรือ4ลูกทีเดียวครับคู่นี้ ก็ผมขอฝากไว้2คู่ครับแล้วก็อาทิตย์หน้าพบกับคุณป๊อปเหมือนเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับ